ตลอด
อาการที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับคันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับแล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับจะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น
อืม เออ
ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้หายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับประมาณเพียงแค่5วินาทีครับมันก็จะหมด
อืม เออ
นะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้าแล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะเป็นไข้หนักไปเลย
ครับ อืม อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่างคือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม โอ้โห
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก4เม็ด มันไม่ใช่ยาทำไมมันหายเร็วขนาดนั้นก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เชื่อก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ ทุกครั้งก่อนนอนวันละ4เม็ดผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆหรือเพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึง
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
หยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาเลยครับ